ได้วะสบายดีพี่โพสเเน็ตได้วะฮัลโหลได้ซีจีสบายดีอยู่ห้ามพู้ต้อเ,เว้นววชเข้านะค,คนมาสำคัญคสบายดีหนึ่งพันคนหนึ่งพันคนทับอิดอของน้ำอ่ะ ไปเปลี่ยนไปลักเปลี่ยนอยู่นั่นก็ได้ติ๊กสบายดีสามคนสามคนอันนั่นไอ้มันทายเขานี่เอากล้องไปเลยค่ะนี่ผู้ผู้จัดการขอบพังหน้าผู้จัดการโมเดลเฮาโมนี่โบกทักทายเนี่ยติดต่อได้อันนี้โมเดลหรอนี่โมเดลติดต่อได้ทิ้งลิงทิ้งลิงทิ้งลิงขังเคืองมันได้ไหมอันนี้คือสร้างภาพมือโปผู้ใดสนใจสามารถติดต่อได้เลยโอ้ยนั่นนั่หาดีมากทุก สบายดี12,000คนสวัสดีพี่โพสเนตเอาโทรศัพท์มาไลฟเนาะเออ1 14,000เนาะคนถ่ายเลยถ่ายเลยต้นหัวยงงามเห็นมั้ยมเดลใช่ก็ถ้ายต้นหัวต้นลาวยิ้มเห็นแค่เมันงามเลยตาเป็นมือแน่เวลายู่่ฟาร์มภูตะเวนบรรยากาศ ฮอนหลาาตัวนี้ฮะแน่สมคิดถายให้กันอะไไม่ได่ดเดียวไม่เดี่ยม้ถ่ายวิดีโอก็ได้นะจะบุมีขากล้องนะไมเดียวกเนเือเดียวกำลังไปเปลี่ยนเครื่องอันนี้ตากล้องมือโปอันนี้ผู้จัดการ ผู้จัดการเป็นตากล้องเป็นทางผู้จัดการเป็นผู้ตากล้องอันนี้ตากล้องมือโปรเนาะถ่ายงานพรีเวดดิ้งอย่างงานดองได้หมดเลยมาคาเป็นกันเองย่ฟาร์มผู้ตะเวนเด้อบอทแฮกนะเดี๋ยวเซเอาลงยูทูบผู้ใดสนใจมาห่วงกันได้ในงานนี้ จัดเองจัดเองเซเว่วกนก็เจอหวจัวใจโลโลอ๋อสบายดีสบายดีป่าเป้าป่าเป้าอ่ะบูหูเนี่ยป่าเป้าสาดีเด้อร์ยุใส่เนี่ยสัน <c oughs> ยุภูเะเวนอาร์ยุใส่ปะยุยุยุเมืองปากงึมยุเมืองปากงึมยุเมืองปากงึมเนาะ ฟ้ามผู้ตะเวนใครสนใจมาจอยได้อต้องการโมเดลดวนๆโมเปี้ยนหวานสุดจะพอแล้วหรอท้ายน่ะเปียนเลยถ้าพอแล้วก็ปเปลี่ยนเปาก็ปนมนนั้นเปนสุดสิข,ขาวใส่สุดสีข,ขาวาเอาท่ายแน่นี่เอาท้ายเนะี่ยเอา้อนะี่หรอเออเอาควตอวน,น,นั้นหละ ได้ออไดด้ปะเป็นนั่งเป็นเป็นแบบเองแล้วก็ท้ายเองเป็นได้ทุกอย่างม่นด้เหรแบบแบบฟิอันนียากกามืได้อไเลยกดกดกป้าปันดาราโฮนี่ยังห้่ครดิตด้วยดีเลย้ก็ดาลาสบายดีขำเบา คล้ายๆแบบผมตกสบายดีเด้อถ่ายไหมนี่ตากล้องมือโป้ของเวียงจันทร์สนใจถ่ายได้โซนี่ผมอ่ะยิ้มเด้อทุกคนยิ้มเด้อทุกคนยิ้มทุกคนยิ้มโซนี่ราคานี่ถือว่าเบาๆเลยโซนี่นะต่ำสุดเจ็ดแปดมื้นเนาะมือโป้เลยเนี่ยใส่สำหรับมือโป้เลยซึ่งผมเหมือนคนมาแต่ดอย สบายดีแถวบ้านให้ปากนิ่ <c oughs> มบรรยากาศดีเนาะบรรยากาศมืดฝนกำลังคึมคม <c oughs> ตัวนี้เดี๋ยวจะเอามโมเดลไปถ่ายยันตนต่อไปถ่ายยี่นี่เลยนะป้าตองไม้ พอใจัวใจร้อนรัว,วตอนนี้จะเป็นสวนนกไม้งามดีใช่โมเดลใส่สุดสีขาวแล้วก็เข้ามาท่าอยู่นี่นกไม้เนาะงามงามงามนี่ติดตามผลงานได้ <c oughs> ติดตามถ้าติดตามผลงานได้เนาะยูเพจแชมป์เชาว e บอลเลอร์แชมป e เชาวเอร์ที่เคยแสมา <c oughs> สบายดีสบายดี ไม่ได้ทักทายเลย <c oughs> ตอนนี้มโมงสบ,มสบายดีมันเดสบายดีมันเดขอถ่ยายอยู่นี่ก่อนดูเอาทงกล้องไว้พร้อมเลย,ม,ยมันเป็นอย่างดอกมีผู้ใดมาลักดอก ทงไว้เน่นเะเฮ้ยม,มีมีแหม่มยี่อนไรจับค่อยจับเลยว่าเดี๋ท้อนแหมมมองเลยสบายดีสบา,ายดีปลาไหลอาท้ายนุลองท้ายหมุมนี่ดูเอาหูบง,งามๆเอาหูบง,งามๆไปอวดกันเนาะ ัสบายดีอยู่ฟาร์มพุทธเวนอะยุ่ฟาร์มพุทธเวนเนาะมาอด้รเด้อน้องอย่างนิ่งผมมาลาดยู่ใส่เสียวโดยอยู่ฟาร์มพุทธเวนเสียวเซี่ยงดีขนาดเดี๋ยวเซี่ยงเป็นคือบ่เดี๋ยวเซ่ยเป็นกันสบายดี ่ยังไมันก็ได้อยู่บรแม่นว่าสบายดีสิบเจ็ดสิบแปดคนเป็นอย่างเดชหนหน้าได้ว่าภาพกินมีบิ้งด้วย่ายังท่ายลอที่ถ่าไฟลอว่ะอื้อ้แถปถาทยไฟรลอดึงข้องฟ้าขึ้นมาไม่ได้เลยตองไหนไทยท่ายเจ็บเป๊ก่ะเจ็บเป็กดือดรอรอแท้อ้ายดยคขับใจเด้อ ถ้าท้ายเจเป็กนะมันที่ดึงท้องฟ้าคือหมาไม่ได้นะขณะเจเป็กนะท้ายล้อท้ายล้อเปลี่ยนกล้องเปลี่ยนกล้องเดี๋ยวเโมเดลมาแล้วนะนี่เนาะกล้องใส่อย่างว่าเลนฟิกมือนี่ค่อยสิบุได้ทุกที่ปะได้ให หาโมงเมอได้ม no. <laughs> <Dob ros. S 2> ้ามืดอ้าเคยนน้ำข้าเจ้าน่ะห้าโงก็เฮ้ยเป็นยงฝ่ากันสสี่สิบโมงน่มันเออเลยสบายดีรอแล้วไอโดยขบใจด้อยครับสิ่กล่องเลยนาวกว่นี้นาจีสุดปิวนะจี นี่โมเดลโมเดลคนงามเปลี่ยนสุดแล้วเออ้องมือโปรปรโรโรโรมาดูจากพันคนแล้วทายลัเวก้าพันคนมือกันลปาสูทุบวบเอ่างแเออทางนั้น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 ทายมาทางนี้ ไอ้มาทางนี <ises> ้ไอ e well, ้เข้ามาลดงามงามเน่ดอกไม้งามงามมาเด้อมาเด้อพายสิยากถ่ายรูปมาตอนนี้เลยพวกจะมาฮอดทุกค่ะกับแล้วเดี๋ยวจะบอกท่าท่าให้หมูเดียวสุดนี่นี่ได้อยู่เจอสุดเมื่อกี้นี่บุรุษนี่เฮ้ยจะกินอ่ะจะย่างมานะเออคือขคณะ ปาตีนเปียกดเกาขาิดเกบอกาม่ัง้าส่นี่มันค่อยบไวใใจมันจักหน่อยเลยแบบมันมืดแสงมันบ่ได้กระหันแหลปแบบคเางเดมีคอมเมนต์อย่่ะบ่มีอ่านบ่ได้อ่านบ่ได้จะบอกออกจะออกเก็ตเอาไว้มเดวดิหกคน เอย่็ยยไปา,ปาอันนี้ขเขาจ้าหากัากบนทีฮัลโหลไอ้ตู้ไอ้ตู้ไอ้ตู้เออไอตู้ไอ้ตู้ทักมาสบายไสาฮัลโหลสบายดีไอ้ตู้สบายดีบอเราทักทางส่วนตัว <c oughs> มาบทสวนน้นหรอวะอ้าย <c oughs> <c oughs> ตัวหมดได,ได้สุดนี้แหละแต่ว่าสุดนี่มันกินมันขไมไอ้มอนบอดาเดอเฮานะเซียมตัวะฮะบอดาเดอเฮานะนดาเดีเ๋ยวชไทยเมตโต ไปสิออกไปแล้วไอ้ม่นอนเคยทนบ่ไหวเป็นหย่งต้นมดกัดเป็นไม้ขลามูลมัถูกเออขาเจ้าดาเลยมีีวิตที่าเอยก็สิดจเว่าเออเนาะบ่เป็นอยังนั้นแต่ใจเนี่ยเราติดห้าพันเลยอู้หูเปิดเทียนมาได้เลยเออเจ้าอยน่นีถ่ายนะคือสิดี ก็ลืมท้องฟ้างามขนาดงามบอกหง้นงามได้บอกหงบุกหินเอองามฟุจอันยักษ์ก็สุนี่มันมันสีมันอยากออกดงแดงนะเอองามท้องฟ้างามฝ่ายเอกคนนะครับไม่น้องบนล่ะปลาฮอตอันหนึ่งล้านสามแสนคน หนึ่งล้านสามแสนคนไอ้หมนเอาดีๆเด้อหนึ่งล้านสามห่้านห้าแสนโอ้หนึ่งล้านเจ็ดแสนโอ้โอ้ห่ล้านเจ็ดแสนแล้วเข้ามาเด้อเข้ามาเด้อทุกคนมาเบิงมาเบิงขเจ้าถ่ายหูบข่อย่นี่มาเป็นบริการขาเจ้าซื้อๆบ่ได้หูปดอกมม้นี่ยานตะก ย่นตะก้องขาเจ้าวายั่นตะก้องไงอ,อ้มตะองนะันตะก้องมาโหดพายกยรยานตะก้องมือโปรโอ,อ,อ,อยากตกนะ้ำ อย่าฆ่าตัวต,ตายได้ยินเขาว่าตะก้องมือโปร,โอปราาบอคอยเ้าเองยินหนึ่งล้านสี่แสนสบายดีทักทายสบายดีสบายดีเข้ามา โอ้ยตะกล้องเพื่อนยังบว่างเธอนี่จักหน่อยให้เรามาอ่าน <c oughs> <c oughs> อยู่สายอยู่อนาฟาร์มพูตะวัน <c oughs> ฟาร์มพูตะวัน <c oughs> ดอกงามเออดอกงาม <c oughs> ดอกดอกงาม สวัสดีคนเ <od> ขน้ามายูไซนี่อยู่ผู้ฟาร์มผู้เวนฟาร์มผู้เวนอันนี้ก็ะเมียนปย้าทุกส่วนห่าน,หนี่เอากล้องมาบ่เอาแมมมา,มางึดเอาล,อลืมเอาก,การ์ดมา,มา แถวนั้นมันมีหมดหลายนี่ไอ้มอนเอ้ยมาถ่ายหูไม่เหาเ่าหนิเออเดี๋ยวเราะไปเย็นฮันไอไอเย็นนี่เลยสวยใช่ไหมลมตะวันสวยมากบรรยากาศดีมาก Sang sang đẹp mang bô hoi bô hoi in a bandae mình sa bài lô thật yên đi hi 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 áo áo, hi hết hi hi con hi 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 con hi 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 này. เลีนเลียนก็นอยู่หันแหละอยู่ท่งไงบุษันคอยกับสิทิมมาละติลงทิมเป็นไปจักมาแบบกระทันหันเลยอันนี้นะอันนี้ก็ก,กำลังนอนอยู่ไอมอนคอมมิน ไปผู้ฟาร์มตะวันนำกันบ่ฟาร์มผู้ตะวันนำกันบ่โอ้ยบ่ไปก็ย่าเราสิเว้าให้นะเอ้แบบ1 2เมาเียมา1แบบมีคนบอกให้ยิ้ม อันไอมอนเวนน้องย่ะเอามาดูเรื่อมต่านนี่เออสบายต่านนิดนึงป้าใส่แวน่เบ่งวิวโคตรงามเลยป้าท้อมือเอาออกได้บ่ บัดผมเนาะเดี๋ยวสินัให้เดี๋ยวสินัให้หนึ่งสองพวกซืระบว้ตัดเหลืองใช่ไหมฮู้เรยอันนี้บัวนั้นเหลืองกระแม่หนอนพวนเข้ากันเอาเดี๋ยวอันเขาสินั่งลงแล้กะไทยเห็นต่หน้กกันเลย ดอกไม้สวยเอองามงามดอกไม้นะกำลังเบ่งบานเลยไหงสวยมากนะมาป้ายังเลือแต่สีคน เมื่อกี้ดูเมื่อกี้เหรอบิดดดบบ่นนนเียวกห้าลงังเอออันนี้บังเนาะตัดออ้โแต่เกลี่ยทางมันนะสูง บดดอกไม้สวยวะสันโดยงามต้องไม่งามเดี๋ยวสิท้ายหูหก,กันเด้วบ๊ายบายจุบๆุบ